สิ่งหนึ่งนะครับที่คนเรานะครับมนุษย์เราเนี่ยหนีไม่พ้นเลยก็คือการนอนหลับนะครับการนอนหลับถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากเพราะว่ากินเวลาชีวิตของเราไปถึงหนึ่งในสามของชีวิตเลยนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเรานอนไปแล้วประมาณแปดชั่วโมงสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเน้นนะครับว่าให้การนอนหลับของเรามีประสิทธิภาพนะครับในแปดชั่วโมงต่อวันนั่นเองนะครับวันนี้เลยมีสินค้าใหม่นะครับนี่คือ ซี Tuna Essence นะครับ L-Theanine Plus เกียวโฮ Grape นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ย L-Theanine นะครับเขาเป็นสารสกัดจากยอดอ่อนใบชานะครับที่ไม่มีคาเฟอีนนั่นเองหลายคนบอกว่าเอ๊ะมันช่วยให้การนอนหลับดีแบบนี้มันคือยานอนหลับหรือเปล่าไม่ใช่นะครับอันนั้นต้องไปให้แพทย์เขาจ่ายยาให้นะครับแต่ทีนี้ L-Theanine เนี่ยมันเป็นสารอาหารนะครับที่มีผลประโยชน์แฝงตัวหนึ่งครับก็คือทำให้สมองเราเนี่ยผ่อนคลายเป็นยอดใบชาที่ไม่มีคาเฟอีนนะพอกินไปปุ๊บสมองมันจะผ่อนคลายมันเหมือนแบบว่าเราได้นั่งสมาธิเนี่ยแล้วแบบว่าเห็นแสงสีขาวปุ๊บสมองผ่อนคลายเฮ้ยทำไมมันโล่งอย่างนี้เลยแล้วร่างกายครับก็จะเริ่มปรับนะทั้งฮอร์โมนทั้งอะไรครับพร้อมรับแก่การนอนหลับที่มีคุณภาพแปดชั่วโมงนั่นเองเมื่อหัวถึงหมอนนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ครับมี L-Theanine ที่สกัดผ่านนวัตกรรมนะครับ Nano Filtration นะครับจากโรงงานโออิชิของพวกเราเลยนะครับตัวนี้ต้องบอกว่ายกนวัตกรรมสิบยกกำลังลบเก้าเนี่ยมาทำให้หุ่นเกียวโฮนะครับเข้ามามาทำให้ซุปปลาทูน่าเข้ามามาทำให้ตัว L-Theanine เข้ามาครับดูดซึมได้ไวเห็นผลไวครับกินไปปุ๊บหลับสบายเลยอยากให้ทุกคนได้ลองขวดแรกก่อนนะครับจะทำให้การนอนหลับเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเออมันได้ขนาดนี้เลยเหรอมันหลับได้เต็มที่ขนาดนี้เลยเหรอนะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็ต้องผสมกับการออกกำลังกายที่มากพอด้วยนะครับแล้วก็ผสมกับการกินอาหารที่หลากหลายด้วยนะครับก็จะทำให้การนอนหลับของเรามีคุณภาพมากขึ้นนั่นเองวิธีการกินครับก็เปิดกรึกเลยหลังมื้อเย็นนะครับอย่างที่บอกไปมันจะเริ่มปรับนะครับร่างกายให้พร้อมกับการนอนหลับนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าคืนนั้นเรารู้ว่าเอ้ยเรานอนได้เต็มที่หรือตอนเช้าเรามีงานสำคัญเราต้องหลับเต็มที่นะก็กินก่อนนอนก็ได้นะครับทีนี้ครับตัวนี้ไปดูคุณยายติ๋มครับในวัยหกสิบแปดปีนะนี่เป็นคนที่นอนหลับยากทีเนี้ยนอนหลับยากไม่พอมีตารางนัดเพื่อนๆสวสูงวัยครับเต็มไปหมดเลยทีนี้พอตื่นเต้นจะได้เจอเพื่อนครับนอนไม่หลับกดไปห้าทุ่มแล้วคราวนี้ต้องตื่นตีสี่ครับแล้วก็ออกเดินทางไปด้วยคราวนี้ไปเที่ยวกับเพื่อนก็ง่วงครับเออเห็นซีทูน่าออกสูตรใหม่เป็นสูตรที่ช่วยเรื่องของ L-Theanine ผ่อนคลายก่อนนอนหลับครับไปกินครับนี่ทุกวันนี้ไปเที่ยวปลอเลยนะฮะมีความสุขเลยในวัยหกสิบแปดปีนะแล้วตัวนี้นะครับนอกจากจะมีในส่วนของ L-Theanine แล้วนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นรสน้ำองุ่นเคียวโฮนะอันนี้ส่วนตัวผมนะซีทูน่าทำมาหลายสูตรใช่ไหมผมยกให้สูตรนี้อร่อยที่สุดเลยกลมกล่อมนัวลิ้นนะครับมีโอเมก้าสามโอเมก้าหกได้ ดี เอช เอ ได้ อี พี เอ บำรุงนะครับเรื่องของเลือดไหลเวียนนะครับเรื่องของเส้นเลือดตีบเส้นเลือดตันต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จัดไปเลยอยากได้แล้วเชิญเลยครับซุปเปอร์พร้อมขายเหมือนกันครับแพ็คแบบนี้สามร้อยบาทต่อแพ็คครับแต่นี่ฟาดไปสี่แพ็ค หนึ่งพันสองร้อย ทุกคนรู้โปรโมชั่นอยู่แล้วก็คือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทใช่ไหมครับแต่วันนี้ครับเอากระเป๋าชุติพันธ์ครับจากจังหวัดอุตรดิตถ์ไปนะครับเป็นการรวมตัวกันของคนสูงอายุที่ไม่มีรายได้แล้วเกษียณอายุแล้วนะครับมาจับกลุ่มกันแล้วก็ถักกระเป๋าใบนี้ขึ้นมาเขาจำหน่ายอยู่เนี่ยนะครับใบหนึ่งประมาณเกือบสองร้อยครับอามาโดก็ไปฟาดมาครับเหมามาให้เลยนะครับแล้วก็มอบให้ฟรีเลยสำหรับทุกคนที่โทรมาในวันนี้นะครับสี่แพ็ค หนึ่งพันสองร้อย เหลือเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับแต่วันนี้เป็น on air แรกครับเพราะฉะนั้นโปรต้องแรงสุดๆนะครับขอขยับก่อนเพราะว่าจะแถมนี่ครับแพ็คที่ห้าไปเลยกลายเป็นห้าแพ็คจ่าย หนึ่งพันห้าร้อย แต่เหลือแค่ เก้า ก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วเอากระเป๋าไปอีกหนึ่งใบครับไปกินแล้วก็เอาหัวถึงหมอนให้มีความสุขเลยนะครับโทรมาตอนนี้นะครับที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท อามาโดนะครับนี่คือซีซุปปลาทูน่าสกัดสูตรใหม่นะครับเป็นองุ่นเกียวโฮแอลธีอะนีนนะครับตัวนี้เป็นยอดใบชานวัตกรรมนะครับอยากให้ทุกคนได้ลองกินแล้วลองสังเกตตัวเองดูว่าเอ๊ะคืนก่อนที่จะกินกับพอได้ของปุ๊บแล้วเปิดกินเนี่ยการนอนหลับแตกต่างกันไหมนะครับแล้วมาบอกกันได้นะครับแต่วันนี้มาลองสูตรใหม่สินค้าใหม่พร้อมกันนะครับห้า
ผสมผสม
ห้าแพ็คไปซื้อตามซูเปอร์ได้เลย หนึ่งพันห้าร้อย ครับตกขวดละ สี่สิบเก้า บาทนะครับแต่วันนี้ใครโทรทันนะครับห้าแพ็คจาก หนึ่งพันห้าร้อย เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะตกขวดละ สามสิบสาม บาทเท่านั้นเองนะครับคุ้มมากๆเลยแล้วก็กินก่อนนอนครับเพิ่มประสิทธิภาพในการนอนหลับนะครับแล้วก็มีทั้ง ดี เอช เอ อี พี เอ นะครับบำรุงไปในตัวนะครับและตัวนี้เป็นซีซุปปลาทูน่าสกัดนะครับได้โปรตีนสูงจากปลาทูน่าด้วยนะครับแล้วก็วันนี้รับกระเป๋าฟรีอีกหนึ่งใบด้วยนะตอนนี้รีบโทรมาก่อนนะครับที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท อามาโด นะครับใครมีบัตรสมาชิกใบนี้ลดเพิ่มอีก ห้าสิบ บาทด้วยเหลือเพียง เก้าร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับได้ไปเลย ห้า แพ็คแบบนี้คุ้มมากๆกระเป๋าอีกหนึ่งใบนะครับตอนนี้หยิบมือถือแล้วยิงมาก่อนที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท อามาโด นะครับวันนี้ฝากด้วยนะอร่อยมากจริงๆเป็นน้ำองุ่นแพงๆกินแล้วนอนหลับสบายนะครับโทรตอนนี้ตกแพ็คละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเองเพราะว่า ห้า แพ็คเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แถมกระเป๋าอีกใบหนึ่งนะครับหยิบมือถือแล้วโทรมาตอนนี้เลยนะครับที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท อามาโด นะครับนี่คือการขึ้นภาพโปรโมชั่นครั้งสุดท้ายนะครับห้าแพ็คเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทรับกระเป๋าชุติพันธ์นะครับไปอีกหนึ่งใบด้วยนะครับมูลค่าเกือบสองร้อยบาทนะครับวันนี้คุ้มๆแบบนี้จ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทหยิบมือถือแล้วยิงมาให้สายไม่ว่างตอนนี้ที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท อามาโด นะครับ
ระยะเวลาโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด